สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่บ้านอาจารย์แซมครับพี่น้องครับกับบรรยากาศสดๆครับพี่น้องครับ เราจะมาตามโค้งสุดท้ายวินาทีโค้งสุดท้ายของอาจารย์นะครับพี่น้องครับอาจจะมีที่เด็ดมัดเด็ดนะครับพี่น้องครับ พี่น้องเข้ามาเราฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจรัวๆไปครับพี่น้องครับ ครับรอพี่น้องเข้ามาก่อนเนาะแล้วจะพาไปพบกับอาจารย์ครับพี่น้องครับ ตามต่อโค้งสุดท้าย วินาทีโค้งสุดท้ายของอาจารย์แซมครับพี่น้องครับ อาจารย์ว่าอาจารย์มีมัดเด็ดครับพี่น้องครับมัดเด็ดทีเด็ดนะครับพี่น้องครับพี่น้องครับบรรยากาศสดๆเนาะตอนค่ำๆบรรยากาศอากาศเย็นเย็นสบายครับพี่น้องครับเหนื่อยหลายคุณแม่เหนื่อยหลายวะ
เมื่อยบ่ว่าตัว
ครับนี่ครับเป็นบรรยากาศสดๆครับพี่น้องครับ เป็นอย่างไรเนาะพี่น้องรายงานผลการรับชมเลยครับพี่น้องครับภาพเสียงเป็นอย่างไรเนี่ย
ไปย่างไปย่ามเสมอเองเช้าแรงเช้าแรง
อ๋อโอ้มาเห็นแล้วสวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับอาจารย์กำลัง
พี่น้องฟังที่ข้างน้องสาวสามผู้ชายของอาจารย์แต้มครับพี่น้องอาจารย์เป็นลงในบ้านครูมาฝันเห็นหลวงปู่เนาะอาจารย์
พี่น้องเตรียมแคปเลยครับพี่น้องครับของสุดท้ายของอาจารย์อาจารย์ว่ามีมัดเด็ดอาจารย์ว่า
มีแนวทางไหนพี่น้องเนาะตามด้วยกันครับพี่น้องบ้านอาจารย์แต้มที่เราถึงขั้นไปใส่เงินน้อมันตามนี้ครับ
พี่น้องเข้ามารับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับ
เราไปเรียนรถอยู่ว่าครับผมสวัสดีครับผมเองวางการกรรมการผู้ไทยอาจารย์แต้มแล้วพี่น้องที่ไปก็
อาจารย์กำลังใส่สมาธิครับพี่น้องครับ
เรียนรถอาจารย์ก่อนเนาะพี่น้องเข้าเข้าไปมาตามครับพี่น้องสดๆมือนี้ครับปฏิบัติอาจารย์แต้มเนาะเอาเดี๋ยวเอากองเนาะยิงพวกเราวัวอะไรได้กล่องเลย เป็นไดเนาะพี่น้องชัดเจ๋วบ่เห็นมาแน่เด้อของคอยกับปีนตีลังกาอีกแล้วเป็นจังไหนหน่อยเนาะเดี๋ยวเอาใหม่บ่ เอาใหม่กันเลยเปิดระยะบ่ได้เลยวะโอ้
อ่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
แนวล็อกถูกล็อกแล้ว
สวัสดี เอฟ ซี ครับอาจารย์
อ่าสวัสดีสวัสดี
ครับ
อ่า เอฟ ซี สุกูทุกคนที่มามื้อนี้ไลฟ์สดโค้งสุดท้ายของอาจารย์มามื้อแลงยามแลงยามเว้นอาจารย์ก็สิกินยาก่อนจะเข้าบ่ม่วน
เออ
ซุมยูทูบเอาโลกมาติดอาจารย์
ผมบ่สบายบ่อาจารย์
เป็นหวัด
มันเยอะ เอาไว้ติดติดผมหรือเปล่า
เออมัน <coughs> นี่ไปตั้งเขตตั้งกินยาได้เนี่ยเป็นเรื่องอะไรกินยาอยู่
เกี่ยวอะไร
เป็นยังไงเนาะพี่น้องเสียงภาพตัดบอ
ให้เพิ่นเข้ามาหลายๆก่อน
เออเหม็นไม่ได้พี่น้องตอนนี้อาจารย์กำลังกินยาอยู่เป็นหวัดครับพี่น้องเนาะเป็นหวัดนิดหน่อย
อืม
เป็นไข้หวัดแต่ก็ถูเด้
สู้
มื้อนั้นนั่นมื้อปล่อยเลขกัน
โอ้
ครับ
เป็นหวัดก็สู้
เป็นวัดกระสูอาจารย์ว่า
สู้จนปล่อยเลขแล้วพุ่นล่ะ
โอ้
รับแขกรับหยังลูกศิษย์มาหาก็รับจนแล้วบ่ได้จึงไล่หนี
อืม
ยังสั่นแล้วว่าอาจารย์
แม่น
เอาเหม็นไม่ได้พี่น้อง
เนี่ยให้อาจารย์กินยาก่อนอาจารย์ว่าอาจารย์มีอาการบ่ค่อยดีปานใด
ภาพชัดบอ เสียงชัดบอพี่น้อง อาจารย์ว่าไข่
มาฮอดเพิ่นก็พากันมาลงเศรษฐี
เปิดดวง
เศรษฐี
เปิดดวงเนาะอาจารย์เนาะ
เปิดดวงอาจารย์ก็ป่วยว่าซั่น
อืม
มื้อนั้นปวดหัวจะเป็นไข้มื้อนั้น
โอ้
พอจะแล้วปึ๊บก็ไล่หนีไปกลับไปหมดว่าซั่น
อืม
แต่ก็ขี่รถไปหาหมอบัดนี้
โอ้
ไปฉีดยามาเข็มนึงก็ยากประการมันอันนี้แต่ว่ามีสิ่งยาที่อาจารย์ไม่กินคือยาลดไข้ลดปวด
โอ้
อืม
ที่อาจารย์ไม่กิน
ครับ
เพราะว่าอาจารย์กินอาจารย์สิลดยาแก้ปวดเพราะว่ามันบ่ค่อยดี
โอ้
ปวดส่ำใดก็บ่ค่อยกินหรอกไข้ส่ำใดก็บ่กินหรอก
อืม
อืมก็กินเอาแต่ส่ำนี้ตั่วยากินกินหลายบ่ดี
อืม
ยาถ้าบ่จำเป็นอย่ากินมันก็คาดว่ามันไปเหมือนกับว่าการเริ่มต้น
อาจารย์ว่าไข่เต็มที่พี่น้องก็ยังสู้ไอ้พอลูกศิษย์มาหลายมือ
แม่น
ปล่อยเลขครับพี่น้องเนาะ
ลูกศิษย์มหาลัยก็ต้องสู้นั่งปล่อยไว้ก่อน
ครับอย่างนี้เราปล่อยไปมือสองมืออาจารย์มัดเด็ดอีกทีหนึ่งมัดนอกเลยดอกนี้
มัดนอก
มาลอกเลย
ครับ
มัดนอกเมื่อคืนได้มาสดๆร้อนๆ
โอ้สดๆร้อนๆนะครับ
ได้มาสดๆร้อนๆเลย้
โอ ครับพี่น้องครับอย่าลืมเข้ามาหลายๆครับพี่น้องครับคอยกดไลค์กดแชร์เนาะอาจารย์เนาะ
เนี่ย
ครับ
ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ไปเข้ามาแล้วก็รอติดตามชม
ครับ
เพราะวันนี้อาจารย์บอกเลยว่าที่เด็ดเม็ดเดียว
ทีเด็ดเม็ดเดียว
เนี่ย
โค้งสุดท้ายอีหลีเนาะอาจารย์เนาะ
สุดท้าย
ครับ
จึงบอกอาจารย์ที่บอกว่ามัดเด็ดมัดเด็ด เด็ดเด็ดแข็งแข็ง
มัดนอกเลยเนาะอาจารย์เนาะ
มัดนอกเลย
ครับพี่น้อง
ไลฟ์สองไลฟ์เอาไปหมดแหละคนสุรินทร์ทีวี
เอ้า
พวกยูทูบสุรินทร์ทีวีก็ลงไปแต่หัวเว้นโอ้
อืม เคยเห็นอาจารย์ไว้ว่าไปไปปล่อยอยู่ใช่กว่า
ไม่ได้ตั้งใจปล่อยมาไปเพิ่นสุรินทร์ทีวีเพิ่นส่วนไป
อืม
อาจารย์เพิ่นไปถ่ายคลิปไปคูราด้าผมอยากให้อาจารย์ไปเปิดหูเปิดตาไปเที่ยวไปดิ
นี่ดู
ไปฮอดในคูราด้าก็ต้อนรับอาจารย์เป็นอย่างดี
โอ
ค้รูบาอาจารย์ใหญ่ไปถึง
อืม
อ่าไปก็เลยไปพดน้ำมนต์ให้
ครับ
พดน้ำมนต์ไป เพื่อเป็นสิริมงคลให้ พดน้ำมนต์น้ำมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับลูกศิษย์
ครับ
แม่ครูรัตดา บ่โหนะ ไผที่ว่าเลขไผกับจางอาจารย์ไม่รู้แต่รู้แต่ว่าเลขของอาจารย์นั้นอาจารย์มั่นใจ
ขออาจารย์มั่นใจ
เพราะว่าฝันดีฝันเห็นครูบาใหญ่คนมา
โอ
โอ้้
ครูบาใหญ่กับบ่แม่นธรรมดาเด้อหลวงพ่อกบวัดเขาสาริกา
โอ้หลวงปู่หลวงพ่อกบ
แม่น หลวงพ่อกบวัดเขาสาริกาเพิ่นมาเมื่อคืน
เออ
อาจารย์นอนอยู่ตีสามครึ่งครึ่ง
โอ้
กำลังฝันว่า ฝันว่าลูกศิษย์ลูกหาเต็มเฮือนไปหมด
โอ้
หลวงพ่อกบจักยางมาแต่ไสบ่ฮู้ ยางมาหาอาจารย์อาจารย์ฝันว่ากำลังกำลังสิเขียนเลขให้ลูกศิษย์ลูกศิษย์ว่า แบบนั่งขากับเที่ยวกำลังสิเขียนเลขกำลังสิเขียนนี่ล่ะบักกบสี่เจ็ดสี่
ครับ
ก็เลยเขียน
อืม
มาถึงฮอดหลวงพ่อกบมายืนอยู่ตอนไหนตบปากกาอาจารย์ออก
โอ้
ตบมือจะสิออก
โอ้ตบมือเลย
ตบออกจากมือออกปากกาออกจากมืออาจารย์
ตบมือ อ่า
โอ
เจน
ตบเลย
้
อาจารย์กำลังจะเขียนแม่นบ่ครับเพิ่นเลยตบออก
เออกำลังสิเขียนอยู่
อืม
เพิ่นตบออกเลย
อืม
ปรากฏว่า เพิ่นตบออกเพิ่นบอกว่า มึงไม่ต้องไปเขียนหรอก
โอ้
โอ้
เลขนี้นะว่า
เออ
ตัวนี้นี่ล่ะ
มึงเขียนเลขอายุกูมันจะออกตัวนี้ผมว่า
เออ
โอ้อายุปู
เพิ่นว่าเอาสิเลยในเต็มสองหูอาจารย์เลยผมว่า
โอ้โห
เนี่ยมึงมึงเขียนตัวนี้ให้ลูกศิษย์มึงนี่ผมว่า มันจะออกอายุกูเนี่ยว่ะ
เออ
อืม
ไงกินยากก่อน
ครับ
กูที่บอก
พี่น้องกดแชร์กดรัวๆไปครับพี่น้องครับ
เขามาแล้วกดแชร์ไปเด้อพี่น้องเนี่ยเป็นสะพานบุญเนาะ
อาจารย์ที่ปล่อยมัดเด็ดมัดน็อกเลยได้บัดนี้ โค้งสไตล์วินาทีโค้งสไตล์อีหลีออล้อครับพี่น้อง
โค้งสุดท้ายแล้ว
โอ้เจ็ดสิบ
จะลงบอกกันเลย
อ่ะ
มาเก็ตเด้อพี่น้องมาเก็ตผมสุดท้ายแล้ว
มาที่นี่ก็เพิ่นตบมือออกเนาะ
ครับ
เพิ่นตบมืออาจารย์ออกว่าที่นี่เพิ่นก็ อ่ามึงไม่ต้องไปเขียนหรอก มึงเขียนเลขเม็ดเดียวให้ลูกศิษย์มึง มันจะออกอายุกูคนวะ
โอ้
เลขมันจะออกอายุกู
ครับ
ก็เลยถามว่าอายุอะไรหลวงพ่อ
อืม
หลวงพ่ออายุเท่าไหร่ มึงเขียนไปเลยเก้าแปดเม็ดเดียวคนวะ
โอ้เก้าแปดเม็ดเดียว
อ่า
เก้าแปดเม็ดเดียว
พี่น้องเตรียมแคปเตรียม ประกาศจะไปเลยครับพี่น้องครับ
เก้าแปด เก้าแปดเม็ดเดียว เก้าแปดเม็ดเดียวเลย
อ่ะ
เออ
เอาสิไปใช้บัตร
วันนี้ไปใส่ โอ้ อาจารย์ท่านมาบอก เพิ่นเขียนให้แดงจริงครึ่งเลยบ่อาจารย์
แดงครึ่งครึ่ง
อ๋อ
โตบอกไงเลยเมื่อคืน
อืม
เพิ่นบ่ได้เขียนหรอกเพิ่นให้อาจารย์เขียน
ในอาจารย์เขียน
โอ้อาจารย์เขียนแต่แต่เพิ่นบอกอาจารย์
เพิ่นบอกอาจารย์
ว่าเลขที่ออกในอายุ
ว่าเลยออกอายุเพิ่นแต่อาจารย์หัวเพิ่นอายุเท่าไหร่เพราะแต่สมัยเพิ่นยังมีชีวิตอยู่หลวงพ่อกบตั้งแต่สมัยอายุคือท่านจะไม่เคยพูดอายุบอกใครเลย
ครับ โอ
โอ
ถ้าใคร้ถามท่านท่านจะบอกว่ากูไม่รู้กูจำไม่ได้
้ โอ้
กูไม่มีอดีตกูไม่มีอนาคตกูมีแต่ปัจจุบันเราว่า
โอ้
เราสิว่าสิ
โอ้
ตลอดเลยป่ะครับ
ตลอดเลยเราไม่เคยแกไม่เคยพูดประวัติ แกให้ใครฟังถ้าใครถามแกบอกกูไม่รู้ กูจำไม่ได้กูไม่มีอดีต
เออ
อืม
กูไม่มีอนาคตกูมีแต่ปัจจุบัน
โอ้โห
แต่เมื่อคืนนี้มานอนฝันว่าคุณมาหา ตัวนามึงมันจะออกเลขอายุกูคนว่า ให้มึงเขียนไป
เออ
อื
เลยบอกลูกศิษย์มึงน่ะเก้าแปดเม็ดเดียวให้มันไปซื้อคนว่า
ม
เออ
พอแต่อาจารย์เขียนปุ๊บก็โชว์อ้าวนี่เลยเลขพระอาจารย์มาแล้วว่าสัตว์
แต่ โอ้
หลวงพ่อบอกเขียนเม็ดเดียวงวดนี้เม็ดเดียวเก้าแปดพวกลูกศิษย์ก็ห้องกันกรีดว่าสันเฮ้วะ
เออ
อืม
เฮ้เลยในความฝัน
แต่ความฝันวันนี้อาจารย์สิบ่ค่อยฝันแบบนี้ลักษณะเป็นอย่างนี้บ่ครับ
บ่บ่เคยฝันแต่ว่าอย่าทิ้งเรื่องเลขพวกนี้นี่มันก็แค่เลขความฝันแต่อาจารย์ก็ยังมั่นใจเก้าแปดเม็ดเดียวอ่ะเพิ่มเลขงวดนี้ก็จะมีสี่เจ็ดแล้วก็สี่หกแล้วก็ศูนย์ห้าแล้วก็เม็ดเดียวเก้าแปดแปดเก้า
เตรียม เตรียมแคปพี่น้อง เอฟซีเตรียมแคป
อ่ะเตรียมแคปไว้เลย
ครับ
แคปเลยพี่น้อง
ใครที่เห็นแล้วแคปไว้เลย
โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายแล้วนะพรุ่งนี้ไม่ได้เจอกันแล้วนะเจอกันก็ตุนแหละ
สี่โมงเย็น
หมูหันสี่โมงเย็น
โอ้ วัน
เก้าแปดสั่งหมูหันไว้ทารถ
สังวัน
ถ้าหลวงปู่บอกแม่นงวดนี้เราจะทำพิธีเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา
โอ
ถวายไฟ
้
โอ
ให้กับหลวงปู่
้
ครับ
โอ้
เราจะถวายไฟให้กับหลวงพ่อกบวัดเขาสาริกาเพราะท่านเป็นกสิณไฟ
อยู่อยู่จังหวัดใดครับอาจารย์
อยู่จังหวัดลพบุรี
โอ้อยู่ลพบุรี
ท่านชอบเล่นไฟ เราจะสร้างอนุสาวรีย์
อืม
หรือว่าเราจะสร้างกสิณไฟให้ท่าน
อืม
ครับดีเลยครับอาจารย์ครับ
ในงวดนี้เนาะ
ครับ
เราก็จะถวายไฟถวายพวกสักการะบูชาให้ท่าน
ครับ
ท่านก็เคยพูดจำนวนว่าเคยว่าท่านอยากได้ อ่าเป็นที่สักการะบูชา
ครับ
อาจารย์ก็จะมอบแล้วก็ฝากให้ลูกศิษย์แคปแคปไว้โค้งสุดท้าย
แค่ไปได้พี่น้อง
แคปไว้เลยศูนย์เก้าแปดเม็ดเดียวเก้าแปดโค้งสุดท้ายเลยเด้ออ่ะซื้อทุกโตยาติง
โค้งสุดท้ายแล้วได้ อืม
เม็ดเดียวเก้าแปดเน้นๆเก้าแปดแปดเก้าแล้วก็สี่เจ็ดเจ็ดสี่แล้วก็สี่หกหกสี่เน้นๆ
ครับผม
อ่ะ เม็ดเดียวเก้าแปดเด้อ ไปเหรียญมาเลย
ตัวนี้เป็นโค้งสุดท้ายมาเด็ดดีๆเนาะอาจารย์เนาะ
มัดเด็ดมัดเด็ดโค้งสุดท้ายมัดเด็ด
ครับมาเด็ดโค้งสุดท้ายจริงๆจังๆแล้วครับพี่น้องครับ
เนี่ย
ครับพี่น้อง
โค้งสุดท้ายมัดเด็ดมัดเมา สุดละเด้อ
มัดน็อกเนาะอาจารย์เนาะ
มัดนอกเลยเก้าแปดเสือเอาเลยพี่น้อง เลขอาจารย์ฝันผู้บ้านไงมาบอกอาจารย์เมื่อคืน
เออถือว่าฝันดีแห้ง
อ่ะ
อืม
เลยครูบาแกมาบอกเลย
แมน เสือเอาเด้อเสือเอาผู้ใดบ่ซื้อก็แล้วแต่
แค่ ไปมากก็ก็ซื้อก็ซื้อเนาะอาจารย์เนาะ
แมนเสือเอา
ถ้าบ่มากก็ผ่าน
ชอบก็ผ่านไม่ชอบก็ไม่ต้องตามก็ได้เนาะ
ครับ
ครับ
ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางผู้ใดว่าอาจารย์ให้หลายตัวมันก็บ่หลายตัว
ครับ
แต่เลขสี่หาง
นั่นครับ
บางอื่นก็ให้หกเจ็ดหางแปดหางคือไปตามใดเนาะ
ครับ
อันนี้เลขแค่สี่หางนึงแล้วก็งวดว่านั่นกับเขาทั้งบนเขาทั้งล่าง
เนี่ยครับบนรางเลย
ถ้าเลขก็ไม่ได้หลายหางเอาบางที เก้าแปดล่าง บนอาจจะออกสี่เจ็ดใครจะไปรู้
ครับ
บนอาจจะออกศูนย์ห้าใครจะไปรู้ออกทั้งบนทั้งล่าง
อืม
ครับ
แม่มาล่ะ
ครับ
ครับ
เลขซ้ำนี่ถ้าออกบนออกล่างคุ้มบ่
คงครับอาจารย์
คุ้มครับ
เออผู้ใดว่าเลขหลายก็เลือกเอาพิจารณาว่าติดตามของไผสำนักอื่นก็ให้มาพุ่นสิบหางก็มี แม่นบ่
ครับ
บักนมสุพรรณให้หอนหกหาง รวมสามโตไปแปดหาง
อืม
หกหางเอานมสุพรรณมันให้หกหางไปกลับก็สิบสองหาง
เออ
ครับ
แม่นบ่ล่ะ
ครับ
อันนี้อาจารย์ให้เท่าไหร่นี่ ไปกลับกับแปดหาง
ครับ
แค่นี้เองจะพิจารณาเลือกเอาตามความเหมาะสมเนาะ
ครับ
ครับ
ก็ให้เป็นแนวทางคงสุดท้ายมื้ออื่นก็บ่ได้พอนาพอนาก็อีกทีนึงก็รวยไปแล้วเนี่ย
อาจารย์ มักเป็นพิเศษเลย เต็มร้อยของอาจารย์นี้อาจารย์มักตัวใดครับอาจารย์
มักสี่หกกับเก้าแปด
สี่หกกับเก้าแปด
สี่หก
ชอบสี่หกกับเก้าแปด
สี่หกกับ โอ้สี่หกกับ
สี่หก
อาจารย์ชอบมากก็คือสี่หกกับเก้าแปด
แปดเป็น เป็นพิเศษแล้วนะ
อืม
เป็นพิเศษ
อาจารย์เนาะ ครับ
ใครที่เห็นอยู่ก็ไปซื้อเอาพิจารณาเอา
ครับ
เกิดหน้าเด้อพี่น้อง
ใครที่เล่นหวยก็ไม่ต้องมาถามว่าบนหรือล่างก็ซื้อเอา
ครับ
เออ
มันก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะมาบนมาล่างมันจะมาตึงหรือมาอย่าง
เราก็คงก็จะเอาตัวใดเนาะอาจารย์เนาะ
แล้วเมียนขาอาจารย์หกป้านันก็ขายรถ ขายเฮือนซื้อ
เราก็ทำเป็นแค่แนวทางเนาะอาจารย์เนาะ
มันเป็นแค่แนวทางกับวงนึงเห็นว่าก็หาเก้าก็บอกอยู่
เต็มลำอาจารย์เลย
เออ มันสิมาหาเก้าหรือสิมาเก้าหาก็บ่ฮู้ก็บอกอยู่
เมื่อที่เขา เขาสามตัวอาจว่าแน่
แต่ว่าเจะพอกับมักหาเก้า
ครับ
เออ
ก็บอกทิศไปหาเก้าบัดนี้งวดนี้ก็มักเก้าแปดบาท
เก้าแปด
อืม
เก้าแปดเด้อพี่น้อง
ซื้อก็ซื้อบ่ซื้อก็ตามใจ
ครับ
บอกซ้ำนี้แล้ว
ครับ
แต่ยังบ่ซื้ออีกก็จักสิว่าจังไดมีแต่ไม้แส่และสิฟาด
<laughs>
แม่นบ่ล่ะ ก็บอกให้ซื้อเนาะ
ซื้อ อาจารย์บอกเก้าแปด
อืม
ซื้อแต่ก็แปดเก้าก็สิว่า
บอกเก้าแปดไปซื้อแปดเก้าคือบอกว่าหนึ่งบอกหาเก้าไปซื้อเก้าหา
เออ เออ ซื้อเก้าหา
โอ้ยเป็นตาบอกงี้ถือหัวงี้ดี
ซื้อแล้วมันบอกว่าบริกราฟเป็นนะ
อืม นี่แหละก็จังว่าคน จังสี่ก็มี
ครับ
อาจารย์ก็เลยว่า นะมืออื่นเด้อ สุขูทุกคนผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้วก็ให้กดไลค์กดแชร์ ให้กดติดตามอาจารย์สาธุรวยๆไปพร้อมกันกดไลค์กดแชร์อื่นให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใดซื้อเก้าแปดก็ขอให้มันรวยเมิดความเออ
สาธุสาธุ สาธุทั่วประ
สามสุภาพ
ทั่วประเทศไทยครับ
สีขอ ทั่วประเทศไทย เออผู้ใดมันถือแล้วกับ ยังคอยมาว่ากัน
ครับ
สิเฮ็ดถวายไฟหลวงปู่เพิ่นผู้เพิ่นมาบอกถ้าแม่นถือของเพิ่นอีหลีก็สิเฮ็ด
สวัสดีเนาะอาจารย์เนาะ
บุระ อนุโมทนานำเพิ่น เฮ็ดพิธีไงให้เพิ่น
ครับ
ถวายเป็นพุทธบูชา
ครับ
ถวายไฟเพื่อเป็นพุทธบูชาแก่พระอาจารย์ของพวกเรา
ครับ
คือหลวงพ่อกบวัดเขาสาริกา
ครับอาจารย์ครับ
ครับ
อ่า ตำบลสนามแจงอำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี
ครับ
ครับ
เพื่อเป็นพุทธบูชาแล้วก็อาจารย์ปู่สมหวังของเราที่เคารพนับถือท่านท่านก็เป็นในเรื่องของครูบาอาจารย์เก่งในเรื่องกสิณไฟ
อืม
งวดนี้ท่านก็มานิมิตบอกอาจารย์ว่าให้เก้าแปดอาจารย์ก็เลยบอกว่าอ้าวเก้าแปดเม็ดเดียวพรุ่งนี้เด้อ
อืม โอ
ครับ
ก็ซื้อๆกันไปใครจะว่ายังไงใครจะมองยังไงก็แล้วแต่แต่อาจารย์ให้โชคให้ลาภไปแล้วพวกเองก็ไปซื้อเอา
้ ครับ ครับ
ถูกแล้วก็อย่าลืมคุณครูบาอาจารย์
ครับผม
เราก็มาร่วมบุญด้วยกัน ไม่ใช่อะไรหรอกเราจะถวายเป็นพุทธบูชาให้แก่ครูบาอาจารย์ในการจัดเตรียมงาน
ครับ
อืม
ถ้างวดนี้ออกจริงๆก็จะได้ พวกเราทุกคนยิ่งใหญ่อลังการแน่นอน
นี่ครับ อา
ในงวดนี้
อาจารย์ย้ำ สุดท้ายนะครับอาจารย์ผู้ที่เพิ่นสิเข้ามาหลังเพิ่นสิบ่ได้เบิ่งนะอาจารย์
อ่ะบอลอันนี้เนาะ
สุดท้ายเนาะ
อ่านี่แคปไว้เลย รัฐบาลไทยงวดนี้อาจารย์ฟันธงไปที่เก้าแปดแล้วก็สี่หก
วงกลมมา
เก้าแปดสี่หกเด้อ
วงกลม
อ่า
พี่น้อง
มาให้เนี่ย
เน้นเน้น
อาจารย์พันธง
เม็ดเดียวเก้าแปด ใครที่เห็นแล้วแคปหน้าจอไว้เลย
ครับ
ซื้อเอาให้หมดทุกตัวใครชอบแรงๆตัวไหนก็ซื้อตัวนั้นดวงใครดวงมันอาจารย์ขัดใครไม่ได้
อืม
ถ้าอาจารย์ไปบอกว่าอาจารย์ชอบ อ่าสี่หก เก้าแปดถ้าหวยมันไปออกสี่เจ็ดจะให้ทำยังไง
ครับ
ใช่ไหมแล้วแต่คนชอบเขามองเขาก็จะซื้อเอาเอง
ใช่ครับ ครับผม
ครับผม
เจอมันออกมาหกสี่เจ็ดเลยทำไง
ครับ
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ครับ
ก็ต้องซื้ออ่ะอาจารย์ขอให้บอกแล้วกันก็ขอให้งวดนี้รวยๆเนาะ
ครับ
ผม
อ่าแต่ส่วนตัวอาจารย์ก็ชอบเก้าแปดเม็ดเดียว
ครับ
งวดนี้ก็มีลูกศิษย์ลูกหาก็นำไปซื้อกันเยอะแล้วก็เก้าแปดเม็ดเดียวขอให้ลูกศิษย์ลูกหาร่ำรวยนะ
ครับ ครับ
งวดนี้อ่า
มีลูกศิษย์ลูกหาโทรมาหาอาจารย์คนฝันดีมีมีมีคนฝันดีนะบ่ครับอาจารย์
นี่
ต้องบอกในจักหน่อยครับอาจารย์ครับ
ก็ ฝันได้ทองฝันได้หยังได้เนื้อได้คำ
โอ้
ส่วนตัวอาจารย์ก็ฝันได้ทอง
โอ้แต่ฟันจังซี่ก็เรียนเลยดีอาจารย์
อืม
แม่น
มีโชค
ส่วนตัวอาจารย์ก็ฝันว่าได้ทองได้เงินได้ทอง
โชคเลย
มีคนเอาทองมาให้เอาพระเหลี่ยมทองมาให้ก็คิดว่าส่วนตัวก็ฝันดีนะ
อืม
บ่แม่นว่าบ่ฝันในส่วนตัวก็ฝันดีวันนี้ก็อยากให้ลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์ทุกคนพิจารณาเอา
อืม
ว่าแนวทางตัวไหนจะมาไม่มา
ครับ
ก็ให้พิจารณาเอาแล้วกันเนาะ
ครับ
ตามความชอบตามความเหมาะสมตามความพอใจของแต่ละคนดวงใครมีก็ซื้อดวงใครไม่มีก็มองผ่านแค่นั้น
แม่นครับอาจารย์ครับ
ครับแม่น
ทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ดวงบุญวาสนาของแต่ละคน
ดู
แม่นครับ
ไม่เกี่ยวกับ อาจารย์
ครับ
ครับ
ถ้าพรุ่งนี้หวยออกเก้าแปดคนมีดวงก็ถูกคนไม่มีดวงก็ไม่ถูก
บางคนไม่มีดวงเห็นอยู่แต่ไม่ซื้อก็มีเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น ถ้าบุญสัมพันธ์กันบางคนก็ บางคนเห็นเหมือนห้าเก้าบางคนก็ขำหัวเราะกันเยอะๆอย่างนั้นอย่างนี้
อืม
เออ ก็พากันดราม่าเรื่องอาจารย์ป้อมอะไรว่าไปเขียนเลขอะไรนะ
<laughs>
เขาเป็นแสดงการแสดงก็เสร็จจากการลงให้ดูก็ไม่ถึงห้านาทีก็ลากออก
ครับ
ไม่มีอะไรต้องไม่ต้องดราม่า
ครับ
เออ
ก็แค่เขียนเป็นพิธีเฉยๆเออเป็นสีสันให้กับวงการหวย เนาะ
ครับ
อะไรเอาตรงไปตรงมา เราจะไปเชื่อใครได้ทุกวันนี้ขนาดเราเข้าวัดเรายังไม่รู้เลย พระสงฆ์องค์พระเจ้าที่เรากราบไหว้เป็นยังไงใช่ไหม
ครับ
เมื่อวานก่อนไปทำบุญ มา พอสองวันตกมาโดนจับซะแล้ว
อืม
ข้อหาเสพยา
มาที่ละ
เออ อะไรมันไม่แน่นอน
เออ
พระแอบซุกสีกาแอบซุก เด็กผู้ชายไว้ในกุฏเยอะแยะไป
โอ้
เออก็เลยบอกว่า เอาความเหมาะสมเอาความพอใจเอาสิ่งที่เราเจอมา เราอย่าคิดเราอย่าไปการันตีอย่าไปอันนี้มากเกินไป เหมือนที่อาจารย์บอก ให้ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางดูให้มีสติเนาะให้เป็นสีสันดูให้พอเหมาะพองาม
ครับ ครับผม
ก็ไม่มีอะไรเนาะ
ครับ
ก็ขอให้พรุ่งนี้ร่ำรวยกันทุกๆคนอ่าขอให้อ่าดวงเปิด อ่าโชคลาภเปิดขอให้รวยรวยต่อไปนะลูกนะสาธุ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 
สาธุสาธุสาธุ สาธุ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 
รวยๆเด้อพี่น้องเอา
อืม
ปังๆกันทุกคนเด้
รวยๆไปด้วยกันครับพี่น้องครับ
อ
ที่นี่วิถีชาวบ้านขอขอบคุณอาจารย์นะครับมาที่มา
เม็ดเดียวเก้าแปดเด้ออาจารย์มักแห้ง
แนวทางในการชิงโชควันที่ สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อย
ออกเก้าแปดนี่เดินนี่บ่ยัง
หกสิบเจ็ดครับพี่น้องครับ
พิธีอาจารย์สิจุดประทัดเลย
เป็นหมัดเด็ดหมัดน็อกครับพี่น้องครับ
พิธีใหญ่เลย อ่าสิเฮ็ดพิธีใหญ่ให้หลวงปู่เลย แต่หลวงปู่เรามาปรารถนาให้อีหลี สิเฮ็ดใหญ่ๆเลย
เก้าแปด